สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงของชาวราศีเมษนะคะ หรือลัคนาราศีเมษในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ชะตาของคุณเนี่ยนะคะจะเป็นเช่นไรนะคะ ก็ลองเข้ามา มารับฟังรับชมนะคะ แล้วก็กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ชาวราศีเมษเนี่ยต้องบอกว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะคะ เป็นช่วงที่ชะตาของคุณเนี่ยนะคะ มีโอกาสที่จะได้หยิบจับเงินก้อนใหญ่นะคะ หรือว่า มีลาภลอยนะคะ มีทรัพย์ใหญ่ มีโอกาสได้ทรัพย์ใหญ่ เกิดมหาโชคนะคะ หรือทำอะไรเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำเข้ามานะคะ ชะตาราศีเมษในช่วงปี หกห้า เนี่ยดวงบอกว่า ในช่วงประมาณเดือนมกราคมนะคะ ก็ต้องบอกว่าถ้ามุ่งเน้นไปที่เรื่องการเงินการทองนะคะ การเงินการทองเนี่ยนะคะ คุณมีโอกาสที่จะมีรายได้จากต่างประเทศ มีรายได้จากต่างถิ่นแดนไกล หรือมีช่องทางรายได้เข้ามาโดยที่รายได้ของคุณเนี่ยจะเข้าไปข้องเกี่ยวกับการต่างประเทศเกิดขึ้นนะคะ หรือท่านใดที่มีรายได้จากต่างประเทศอยู่แล้วเนี่ย ก็ถือว่าจะเป็นไปในทางที่ดีขึ้นมากๆนะคะ การเงินการทองที่มี มีเข้ามาจากต่างประเทศเนี่ยจะหาเงินได้เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ ส่วนท่านใดที่ไม่มีรายได้อะไรจากต่างประเทศเลยเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะเข้าไปข้องเกี่ยว หรือได้เงินจากต่างประเทศ รวมไปถึงมีโอกาสได้เงินมรดก เงินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือมีโชค มีลาภผลบางอย่างจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามา เช่นคุณไปขอหวยนะคะ หรือไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดใดวัดหนึ่ง แล้วคุณขอโชค ขอลาภ ขอเงิน ขอทอง มีโอกาสได้ตามคำ ที่คุณอธิษฐาน หรือว่าได้ตามสิ่งที่คุณปรารถนาเกิดขึ้นนะคะ เป็นไปได้นะชาวราศีเมษในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยควร หาเวลาไปทำบุญบ่อยๆนะคะ ไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ่อยๆ ที่วัดใดก็ได้ที่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ แล้วขอโชคขอลาภผลจะเกิดสิริมงคลให้กับเจ้าชะตาเป็นอย่างดี คุณปรารถนาในเรื่องใดให้คุณขอเรื่องนั้นนะคะ มีโอกาสได้ตามที่ปรารถนาตามที่อธิษฐานจิตนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการเงินการทอง ส่วนดวงยังบอกอีกว่า ถ้ามุ่งเน้นนะคะไปที่ในเรื่องของลาภผลต่างๆเนี่ย ช่วงนี้ชาวราศีเมษนะคะ มีโอกาสมีคนให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะคะ หรือมีโชคมีลาภจากคน แดนไกลนะคะ หรือจะแปลว่ามีเพศตรงข้ามเข้ามาอุปถัมภ์นะคะ หรืออยู่เบื้องหลังคุณแบบลับๆ ไม่เปิดเผยไม่เอิกกระเริก มีโอกาสที่จะเจอคนมีขั้นมีตำแหน่งเข้ามาในชีวิตด้วยเช่นกันนะคะต่อมาชะตาชาวราศีเมษถ้าช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์นั้นนะคะ เรื่องเงินเรื่องทองนะคะ ในช่วงกุมภาพันธ์นี้ก็ต้องระวังในเรื่องของราหูค้นเงินค้นทอง มีโอกาสการเงินการทองคุณมีรายจ่ายมากขึ้น มีเรื่องให้ต้องจับจ่ายใช้สอยออกไป นะคะทำอะไรต้องระมัดระวังหรือถ้าชาวราศีเมษถ้าคุณมีแผนเสียเงินที่เป็นประโยชน์ก็ให้เสียไปเลยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ แล้วก็ระวังด้วยนะคะมีโอกาสถูกโกงถูกหลอกถูกเอารัดเอาเปรียบถูกใส่ร้ายป้ายสีห้ามไม่ใครหยิบยืมเงินในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เด็ดขาดนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยชาวราศีเมษคุณยังมีโอกาสดีๆทางการเงินยังได้ลาภผลในเรื่องของการเงินการทองเกิดขึ้นหรือมีผู้หลักผู้ใหญ่บางคนให้การช่วยเหลือในเรื่องของการเงินการทองเข้ามาอยู่นะคะแต่ยังไงก็ตามระวังคดีความเกิดขึ้นด้วยเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทอง ต่อมานะคะดวงของคุณเนี่ยถ้าเดือนมีนาคมอันนี้จะพูดเป็นคร่าวๆในแต่ละเดือนก่อนนะคะค่อยมาเจาะลึก ต่อมาเป็นเดือนไปนะคะ ประมาณเดือนมีนาคมเนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยนะคะเรื่องเงินเรื่องทองต้องบอกว่า ช่วงนี้นะคะการเงินการทองของคุณเนี่ยนะคะจะมีเข้ามาเพิ่มขึ้นหรือมีช่องทางในเรื่องของการหารายได้เข้ามามาก นะคะรวมไปถึงดวงบอกว่าจะมีงานงานคู่ขนานมีการขยับขยายงานหรือมีการขยับขยายช่องทางทำมาหากินใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยนะคะแปลว่าการเงินการทองคุณจะไม่ได้มาจากช่องทางเดียวคุณมีโอกาสมีรายได้เข้ามามากกว่า หนึ่งถึงสอง ช่องทางมีโอกาสมีรายได้ที่หนึ่งที่สองที่สามเพิ่มเติมเข้ามา รวมไปถึงมีงานเข้ามามากขึ้นแล้วก็งานที่ทำอยู่สามารถที่จะก่อลาภผลในเรื่องของรายได้เข้ามาเป็นอย่างดีนะคะดวงบอกมาในลักษณะนี้ด้วยนะคะ ต่อมาถ้าประมาณเดือนเมษายนนั้นนะคะเรื่องเงินเรื่องทองดวงชะตาพูดบอกมาว่า ดาวการเงินนะคะตอนนี้นะคะคุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนทางการเงินมีคนให้การช่วยทางการเงินหรือคุณจะมีที่พึ่งทางการเงินเกิดขึ้นซึ่งจะได้ได้รับ ที่พึ่งหรือที่ช่วยเหลือตรงนี้มาจากตัวบุคคลหรือสถาบันทางการเงินก็ได้นะคะหรือจะแปลว่าชาวราศีเมษท่านใดที่ มีรายได้จากธุรกิจสีเทามีรายได้จาก จากสิ่งที่มันไม่ถูกต้องตามคันนองคองธรรมเนี่ยรายได้ตรงนี้จะหาได้มากขึ้นเช่นธุรกิจหวยใต้ดินธุรกิจหวยหวยลาวหวยออนไลน์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ ไอ ช่องทางการเงินตรงนี้จะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นไม่เช่นนั้นจะแปลว่าจะมีคนเข้ามา support หรือสนับสนุนช่วยเหลือเรื่องเงินแบบลับๆด้วยเช่นกันไม่เช่นนั้นจะแปลว่าชาวราศีเมษนั้นคุณมีโอกาสที่จะเสียเงินไปกับการดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ ต่อมาในเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะคะถ้าพุ่งมุ่งเน้นไปที่เรื่องการเงินการทองเนี่ยดวงชะตาบอกว่าช่วงนี้คุณจะมีความร้อนแรง หรือมีความด่วนเร่งด่วนในการใช้เงินใช้ทองมากขึ้นนะคะเป็นช่วงที่ ทำอะไรเนี่ยนะคะต้องคิดก่อนนะคะมีโอกาสที่จะใช้เงินแบบ ไปตามความอยากของตัวเองหรือใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายมากขึ้นนะคะมีโอกาสมีความเดือดเนื้อร้อนใจเกี่ยวกับการเงินการทองเกิดขึ้นหรือจะแปลว่ามีโอกาสนำเงินไปลงทุนต่อยอดอะไรบางอย่างเข้ามาด้วยเช่นกันมีโอกาสเอาเงินไปลงทุนเพื่อก่อผลกำไร เกิดขึ้นนะคะแต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะเพราะว่าดวงชะตาเนี่ย มีโอกาสใช้เงินในทางที่ ที่ผิดนะหรือว่าลงทุนอะไรไปเนี่ยมันกลับไม่ได้กำไรอย่างที่ตั้งเป้าไว้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเงินเรื่องทองในเรื่องของการลงทุนต่างๆก็ต้องระมัดระวังศึกษาให้ดีด้วยนะคะ หรือจะแปลอย่างหนึ่งว่าชาวราศีเมษนั้นในช่วงเดือนพฤษภาคมคุณมีโอกาสที่ได้ได้เงินจากเพศตรงข้าม หรือได้เงินจากคู่ครองคนรักมีโชคมีลาภผลในเรื่องของรายได้หรือลาภผลในเรื่องของการเงินจากเพศตรงข้ามและคู่ครองคนรักเข้ามาด้วยเช่นกัน นะคะชะตาเนี่ยนะคะก็ยังบอกอีกว่าชาวราศีเมษโดยภาพรวมเนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกว่าในเรื่องของการเงินการทองนะคะก็ถือว่ายังอยู่ในมุมที่ดีแล้วก็จะขยับตัวดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ดวงเนี่ยนะคะยังโชว์มาอีกว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี้ยนะคะ ถ้าพูดถึงเนี่ยถ้ามุ่งเน้นไปเรื่องของการทำงานต่างๆเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่า ชาวราศีเมษเนี่ยมีโอกาสดีๆทางการงานเกิดขึ้นมีความขยันขันแข็งมีความทะเยอทะยานหรือมีโอกาสที่จะมีเรียกคุณจะเจ้าระเบียบมากขึ้นนะคะจริงจังในเรื่องของการทำงานมากขึ้นมีโอกาสเกินเกิดงานหลากหลายหน้างานเกิดงานคู่ขนานมีการขยับขยายงานหรือมีโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของการทำงานเกิดขึ้นมีโอกาสได้ย้ายกลับไปยังถิ่นฐานบ้านเก่าหรือ มีโอกาสเติบโตก้าวหน้าในสายงานที่ทำอยู่นะคะหรืองานใดๆที่มันไม่ใช่ของคุณเองคุณมีโอกาสได้เปลี่ยนงานย้ายงานนะคะแล้วก็มีโอกาสสิ้นสุดงานบางอย่าง ลงงานใดที่มันไม่ใช่ตัวของคุณเนี่ยคุณมีโอกาสได้ได้ ลาออกจากงานนั้นๆหรือได้โยกย้ายได้เปลี่ยนแปลงในเรื่องของอาชีพใหม่ๆและก็เกิดอาชีพ ใหม่ๆให้กับเจ้าชะตาด้วยนะคะดวงโชว์มาในลักษณะนี้ด้วยนะคะแต่ว่าในเรื่องของลาภผลต่างๆหรือโชคลาภอะไรเงี้ยสำหรับชาวราศีเมษจะมีเข้ามาแน่นอนนะคะมีโอกาสมีลาภผลจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้คุณนะคะหรือ มีลาภผล จากต่างถิ่นแดนไกล นะคะมีลาภผลจาก เกี่ยวกับการต่างประเทศอย่างนี้ด้วยเช่นกันนะคะมีโอกาสเดินทางไกลนะคะเดินทางไกลถิ่นไกลบ้านเกิดหรือได้ไปต่างประเทศด้วยเช่นกันสำหรับชาวราศีเมษนะคะ แล้วก็ดวงยังโชว์มาอีกว่าชาวราศีเมษนั้นมีโอกาสที่จะ ถือศีลมีโอกาสบวชก็ได้นะมีคุณมีโอกาสได้เข้าไปบวชปฏิบัติธรรมอาจจะเป็นถือศีลห้าวันเจ็ดวันหรือสามวันก็ได้เพราะว่าดวงชะตามีโอกาสที่จะเข้าใกล้ศาสนามากขึ้น นะคะหรือ ใกล้ชิดกับพระสงฆ์ผู้มีญาณมีโอกาส ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้วัตถุมงคลเข้ามาปกปักรักษาด้วยเช่นกันดวงชะตาโชว์มาในลักษณะนี้นะคะ ก็โดยภาพรวมเนี่ยดวงชะตา สองพัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับชาวราศีเมษเนี่ยก็จะมีในลักษณะนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ พื้นดวงหรือรากบุญของแต่ละท่านแต่ละคนนะคะ อันนี้เป็นการทำนายภาพรวมเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ยึดแต่ในสิ่งที่ดีสิ่งไหนไม่ดีก็ให้เฝ้าระวังละกันนะคะ ดวงเนี่ยนะคะ ชาวราศีเมษเนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกว่า เป็นช่วงปีแห่งความขยันขันแข็งนะคะ เป็นช่วงปีแห่งการที่มีความกระตือรือร้น คุณมีโอกาสที่จะมีแนวคิดหรือมีหัวคิดในการที่จะเปลี่ยนแปลงหรือมีเป้าหมายอะไรที่มันชัดเจนมากขึ้น คุณจะมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นด้วยสำหรับชาวราศีเมษ มีการวางแผนชีวิตที่มันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ส่วนถ้าพูดถึงในมุมมองของความรักต่างๆเนี่ยชาวราศีเมษก็มีโอกาสดีๆ ที่จะมีรักดีๆเข้ามา หรือมีโชค มีลาภผลจากคู่ครองคนรัก สำหรับท่านใดที่มีคู่นะคะ มีแต่งงานหรือสมรสแล้วเนี่ยใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยก็มีโอกาสดีๆ มีโอกาสได้บุตร เกิดบุตรสำหรับท่านที่อยากได้บุตรก็มีโอกาสได้ นะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ลาภผลจากคู่ครองคนรักเกิดขึ้น ส่วนท่านที่โสดเนี่ยชาวราศีเมษต้องบอกว่า ในเรื่องความรักสำหรับคนโสดนะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณจะได้มีเขาเรียกว่าเป็นมีโอกาสที่จะมีเพศตรงข้ามเข้ามาสานสัมพันธ์นะ หรือเข้ามาจากทางการงานหรือสายงานเดียวกันก็ได้นะคะ รวมไปถึงคุณมีโอกาสได้รับผลจากเพศตรงข้ามเข้ามาด้วยเช่นกัน มีคนมาขายขนมจีบ แล้วก็เป็นช่วงที่ชาวราศีเมษคุณมี เขาเรียกว่ามีเสน่ห์นิยม เนื้อหอมนะคะ ใครเห็นก็อยาก เข้าหาอยากพูดคุยด้วยจะเป็นในลักษณะนี้นะ แต่เด่นๆแล้วเนี่ยชาวราศีเมษต้องมีโอกาสดีๆในเรื่องของการเงินการทองเกิดขึ้น มีโอกาสมีช่องทางรายได้หลากหลายช่องทางแล้ว มีโอกาสที่จะมีอาชีพหลากหลายอาชีพเข้ามา ท่านที่ทำงานประจำก็มีโอกาสที่จะมีช่องทางอาชีพใหม่ๆที่ไม่ใช่งานประจำ เกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ